โอเคนะ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมครับ อยู่กับผมแพทโค Amazing Game นะ วันนี้เราก็จะมาเล่นที่อะไรบ้างแป๊บหนึ่งผมขอเปิดเพลงก่อน โอเค วันนี้เราก็จะมาสอนโหลดโปรเอสกันนะครับผม เกี่ยวกับโปรอะไรวะ โปรอะไรก็ปล่อยมันเถอะ แต่ว่าโปรอะไรไปแล้วแต่ผมไปดูทีหลัง ผมบอกให้แล้วกัน โอเค ผมก็จะให้ลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปชั่นฮะ ก็ลอง Download กันเราเอง โอเค ก็กด Download แล้วก็แป๊บหนึ่งอันนี้อะไร โอเค เรามาโหลดเสร็จแล้วก็จะอยู่อย่างนี้นะฮะ ซ้ายมือข้างล่าง ซ้ายมือ มันก็ขึ้นตรงนี้ แล้วก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้มาฮะ ก็แค่นี้เอง ก็เข้าเกมได้เลยนะฮะ อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับโปรอะไรวะ บอท น่าจะเป็นบอทนะฮะ ที่ผมแก้มานะฮะ โอเค สำหรับใครที่ไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้ทีหลังแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้พอแล้วกัน แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะแป๊บนึง โอเค สำหรับโปรเก่าๆที่ใช้ไม่ได้นะฮะ ตอนนี้กำลังแก้ไขอยู่นะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ก็รอแป๊บหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ง่ายนะฮะ มันไม่ง่าย ถ้าใครรีบนะทำเองเอาเองแล้วกันนะ ผมขี้เกียจแก้แล้ว โอเค ก็อะไรวะ ก็เล่นให้สนุกแล้วกัน โอเค ก็มาบอกแค่นี้ สำหรับใครที่อยากได้โปรอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับผม หรือใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ก็คอมเมนต์ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะอ่าน โอเค ก็อะไรวะ ก็เปิดฟอนต์นี้ขึ้นมาให้เข้าเกมได้เลยนะคะ อย่าลืมปิดไวรัสด้วย ใช้กับคอม Windows 7 8 และก็ 8.1 นะฮะ โย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ใครที่อยากได้โปรอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่าง แล้วพี่ขึ้นบอกซ้ำหาพี่เหรอวันนี้ โอเค โอเคนะฮะ ตอนนี้กำลังมี รับจ้างปั๊ม EXP นะครับผม ใครที่อยากได้ EXP นะฮะ หรือได้ SP นะครับผม รับจ้างปั๊มนะครับ ก็ 52 EXP ได้ 50,000 นะครับ 190 2 ได้ 78,000 เอ้ย 75,000 นะฮะ 150 2 ได้ 150,000 นะฮะ 300 2 ได้ 300,000 ครับผม แล้วสำหรับ SP EXP นะฮะ ต้องมีคูณ2แล้วก็ Double Up นะครับผม ต่อไป X SP นะฮะ SP 50 2 ได้เท่าไหร่วะ เดี๋ยว SP 50 2 ได้เท่าไหร่วะ 50 ทูได้1ชั่วโมง ปั๊มได้1ชั่วโมงนะครับผม ก็ ใครที่อยากได้นะครับผม ก็ลองไม่ได้ลองดิให้รหัสไว้เดี๋ยวผมจะทำให้แล้วกัน ถ้าได้วันไหนผมก็จะบอกนะฮะ โอเค ก็ EP 50 ทูได้ อะไรวะ โอเค ตาละ 45,000นะฮะ50 ทู90 ทูได้ 80,000นะฮะ ไม่ใช่ 80,000 เออ 80,000นะฮะ โอเค 150ก็ได้ 150,000นะฮะ เหมือน SP เลยครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับผม โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็อย่าลืม like and sub กันด้วยนะจ๊ะ โอเค ก็ใครชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะครับสำหรับแบบนี้แน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ โอเค เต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 